มาดูได้ที่เพจ EZkkr ใน Facebook เลยนะ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ อยากรู้เหมือนกันมันมันมาได้ไง
อุ้ยตีหนึ่งข้างบนหัวด้วยนะคะ
มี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 
อ้ายติดติดโทษโทษโทษ
ตายห่าละ
ตีเยอะโอ้โหแม่งไม่น่ามาเลยไอ้นี่ มันมาทางเดียวกับเรา ตายแล้ว ใครมี
เฮ้ยไม่มีปืนยิงเหรอวะ
โปต้องทำใจมาโปต้องทำใจ
Watch out!
วายลูกสาวมาแล้ว ครับผม เอาเอา ลูกสาวผมมาแล้วเดี๋ยวผมต้องไปหาลูกผมก่อนนะ
สวยเพื่อนสวย มันอยู่ข้างผมอะแต่ผมไม่มีปืนเลยอะ อ้า กูไปอยู่แล้ว เฮ้ย กูขออะไรก็ได้ ยู เอ็ม พี ก็ได้ เจม ปืนสั้นก็ได้นะ สกอร์เปียนก็ได้มีไหม โอ้โห ไม่มีอะไรเลยนอกจากปืนสั้น
มือหนึ่งมีสองตัวเลยยิงน้องไปตัวหนึ่งเหรอ
เฮ้ย ไปช่วยเบอร์สี่ อ้า เออไม่ทันเหรอ เดี๋ยวเป็นนะ ทันปะวะ ตรงเบอร์หนึ่งมีตรงไหนมีสองคนเหรอ สวย
แล้วเพื่อนมาหน่อย เจอตัวเดียวแล้วค่ะ
มีคนอยู่ไหน ตรงไหนตรงไหนอีกคนหนึ่งอยู่ไหน
ข้างบนข้างบนบ้านนี่ แหละ
Watch out!
น่าจะบนบ้านนะ
มาเลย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 ซัดเลยซัดเลยซัดเลย สวย
เดี๋ยวชุบในบ้านนะเพื่อ
โอเคโอเคโอเคเข้ามาเข้ามาเข้ามา
น มันปีนหลังคา
โอเคโอเคโอเค
ผมไม่มีปืนอะไรมีแต่อูซี่อ่ะไปไหมโอเคชุบ
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับรับลูกมาแล้วเดี๋ยวก่อน
โอเคโอเคโอเค เบอร์สามเบอร์สามยิง
นึกว่าจะจะไปแล้ว
เดี๋ยวเล่น
ยิงบนหลังคา
มัน
เพื่อนมาตรง
ให้หน่อยดิ
อยู่ไหนอะ
นี้ก่อนนะ มันมีบนหลังคานะ
Enemies ahead!
หลังคาไหนอะหลังคาบ้านเรานี่เหรอ
เอ้ยบ้านฟ้าบ้านฟ้าบ้านฟ้า
ได้
น็อกน็อกน็อก สามสามสาม My gosh
Watch out!
หิว <laughs> หิวเฉยหิวเฉยฮะ
บักกี้มา บักกี้
โอเคโอเคปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน
Watch out!
เฮ้ยตัวผมตัวผมตัวผม
โอเคโอเคกำลังไปกำลังไป โอ้ยลูกซองไปดีลูกซองไปดี หน้าหงายหน้าหงายไปดี <laughs> ขอวับหน่อยครับ
เละมาก
ข้างหน้าบ้านข้างหน้าบ้านข้างหน้า
โอเคโอเคโอเค
โอเคครับ กำลังไปครับ
Watch out!
ก็มาดี มีอีกไหมมีอีกไหม
นะ
ไม่ใช่ติด เอาติดก็กู ไอ้ตรงนั้นน่ะเขายิงกันสนั่นหวั่นไหวมากอะ
ใช่
ที่ที่มันมีที่มันมีปักกี้เมื่อกี้ มีอีกไหมนะ
ปืนอะไรก็ได้แจมอะเนาะ ไม่มีปืนอะไรเลยอะ
<laughs> ใช่ใช่ไม่มีปืนเลยอ่ะ
แต่จัง แล้ว
ผมก็จิกไอ้ศพเมื่อกี้นั่นแหละ
<laughs> ผมก็ที่สองเมื่อกี้เฉยเลย เหมือนมันจะไปแล้วอ่ะไม่น่าอยู่แล้ว
ไม่มีคนนะ เบอร์หนึ่งกระสุนเขียวแบ่งผมได้นะครับเบอร์สองครับใช้นะ
อะไรนะมาถึงจะเอาใช่ไหม
เบอร์สองใช้ปืนอะไรอยู่นะ
เบอร์เบอร์สองใช้ปืนเอ่อปืนจานกับอูซี่ครับ
ยาแบ่งที่ผมได้ยาผมมีห้าก้อนนะใครจะแบ่ง
โอ้โห <laughs> ยาเยอะมากอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคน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 
อืมน่าจะคนนะเหมือนยิง
Enemies ahead!
ยิงเป็นจังหวะธรรมชาติเลยไอ้บ้า <laughs>
โอ้ไม่น็อกเว้ย คนครับคน ได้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 แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง
อืม
เนี่ยมาแค่ไหนโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วบ้านนู้น
Watch out!
แต่ตอนนี้ โอ้ยมาเป็นตี้เลย
ใช่
ไม่เก้าจอช สวยสวยตรงไหนน็อกอ่ะ น็อกสองแล้ว ตรงไหนตรงไหนน้องอีกอะ เมื่อกี้น้องตรงไหนบ้างอะเพื่อน
หมดแล้วเหรอฮะเบอร์หนึ่ง
ป่าป่าป่าบันดาวนะ
เราเรายิงไปสองเนี่ย
ผมผมยิงไปตัวเดียวเองฮะ
อืมผมยิงไปหนึ่งนะ อ้าวงั้นก็ครบดิเอ้ยเดี๋ยวเพิ่ง ผมยิงไปหนึ่งนะตรงเนี้ย
สองได้ยินเปล่าเบอร์สองเงียบไปเลยอ่ะ
เบอร์สอง
เริ่มเปิดไมค์ก่อน
เบอร์สองน่าจะอันนี้อยู่
กูว่าแล้วไม่ได้เปิดไมค์ <laughs> เมื่อกี้ผมยิงไปหนึ่งตัว ยิงไปหนึ่งตัวนะแล้ว
ผมผมก็ยิงตัวเดียว
ยิงไป สองอ่ะ
แล้วเมื่อกี้ตัว
ผมยิงตัวเดียว
หมดแล้วมั้ง
ตัวสุดท้ายเมื่อกี้ตัวสุดท้ายเมื่อกี้น็อกป่ะหรือว่ามันตายเลยอ่ะ
หมดแล้ว
ผมผมยิงตัว
ตายตายไปละเฮ้ย
ตัวสุด
เดี๋ยวนะได้ยินเสียงเท้าเอ๊ะไม่ใช่นะหมดแล้วเหรอเพื่อนน่าจะหมดแล้ว
ไม่ชัวร์เหมือนกันอ่ะไปเดี๋ยวยัดเลย
มาไปโน่นแล้วจะเข้าวงเข้าเลย
อะไรนะ เจอแต่แบบมาด้วยกันแต่ว่าเล่นไม่ค่อยได้กันเลยอ๋อ <laughs> เออ โชคร้ายเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยเบอร์หนึ่งหายเอาอยู่นี่ข้างหน้านี่หว่า
นะครับ
ไก่ย่างจ้าไก่ย่างจ้าไก่ย่างจ้า <laughs> มาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวให้เอาปักกี้ข้างหน้านะ ไก่ย่างจ้าไก่ย่างจ้า ควันร้อนๆเลยจ้า
รถ
<laughs> ฮะฮะ
รถผมตีลังกาไปไม่ได้
อะไรนะ
รับหน่อยรับหน่อย
โอเค
เดี๋ยวลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูกใกล้จบเกมนี้ละ
ลูกลูกลูกจะไปไหนครับ ลูกน้องน้องน้องจะไปไหนครับ
ตัว แป๊บเดียวลูกใกล้จะเสร็จละเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อจะตีละเดี๋ยวพ่อจะตายละ
พ่อจะตายแล้ว ลูกกินลูก
เฮ้ยรถรถรถ
ฮะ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 
รถแดงเนี่ยฮะ อยู่บนเนินเขา
เขาไหนเขาไหนเขาไหน
นั่งไงนั่งไงนั่งไงเห็นคนไหมเห็นไหม
ผมไปก่อนนะเราเราเราโล่งนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
อย่าเพิ่งยิงมาไอ้หนุ่มอย่าเพิ่งยิงมาใจเย็นเราคุยกันได้นะ
โหดเว้ย
ยางยางแตกแล้วอ่ะยางแตกแล้วอ่ะแต่เราปล่อยไปก่อน
แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง
นี่เปลี่ยนคัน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  เล่นบนเขานะ เมื่อกี้มันอยู่ตรงไหนนะ
โน่นโน่นเขาโน่นข้างหน้า
Enemies ahead!
โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
Enemies ahead!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตาย เจ็บเจ็บมากอ่ะตัวหนึ่ง
เฮ้ยเมื่อกี้มันมันโดนตี้อื่นยิงตายเลยนี่
มีในนี้ด้วยอ่ะ
Marked a location.
ใช่ เมื่อกี้มันตายเลยอ่ะ
เยอะเกินสโมก
ไปครับ
ไอสองตัวเมื่อกี้ตายแล้วเหรอ
แค่แต่ละแต่ละโดยข้างล่างคอตายเลย
เฮ้ยบนข้าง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 บน
โอเคโอเคโอเค
ไงวิ่งมาแล้ว
เอานะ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 
เอาเอาเอาครับเอาเอา โอ้ยโดดว่าเจ็บเลย
มาละมาละ
โอ้ยซี่กระสุนหมดอ่ะว่าเฮีย
ตายเลยตายเลยตายเลย Oh my gosh
เอา ได้ชุบเลยอ่ะ
อืมไม่ทันไม่ทันเมื่อกี้มันยิงสไนมาไง
แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง พอจะตายแล้วลูก
<laughs> พอก็ดวงถึกเกิน <laughs> หลายรอบแล้วเนี่ย ไม่มีคน ไม่ใช่ไม่เพื่อนมีคนจริงๆด้วยโอ้โหเต็มเลย
โอ้ดูตีหนึ่งอ่ะ
ยิงปะล่ะยิงปะล่ะ เฮ้ยกูตกอ้า วิเอ้าข้างล่างมีรถอืม <laughs> มันดวงดีอะไรขนาดนั้น เพื่อน โอ้โห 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 มึงกะจะไม่ให้กูไปไหนใช่ไหมเนี่ย
ผมไม่เห็นตัวเลยอ่ะ
อุ้ยเชี่ย
ปาสโมกเออ จะเข้าไหมครับเอารถไหม
เอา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 เราต้องไปแล้วล่ะ ผมรอวงอีกแป๊บนึงนะ
ครับ
ก็ปั๊มยาให้พร้อมนะ
ผมพร้อมแล้วครับ พร้อมตายละ
พร้อมตายด้วยนะ ไม่มีคนข้างหลังมา โอ้โหเอามาอย่างเท่
เก็บอยู่เหมือนกันนะผมยิงไปเมื่อกี้
เฮ้ยเพื่อนโอ้โหไม่ตายว่ะ เอ้ยระเบิดระเบิดระเบิดรถระเบิดรถระเบิดอ้าวเพื่อนอู้ อู้อู้
นี่แหละ <laughs> ปัญญาแน่
มากับพ่อพ่อพอดีก็พ่อหนังเหนียวทุกคน ก็ลองซ้ายมานะ
อยู่ไหนเนี่ย
ว้าว เฮ้ย ไปเพื่อน
ใกล้ละลูกใกล้ละพ่อใกล้จะตายละแป๊บหนึ่ง
อะไรคุณตี้เหรอ
มามา โอ้โห ไหน พี่ยินดีเอาอะไรให้พี่ เฮ้ยซ้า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 ย เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อให้ ได้อยู่
ไม่มีคนขับรถมาชาร์จ
ความเดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 สุดยอดสุดยอดสุดยอด เอา
โอเค
เห็นไหม
อ้า
ไป
ขอบคุณวงว่ะ
ไม่ทันได้ยิงอะไรเลยอ่ะ
ขอบคุณวงเลยอ่ะ มากับพ่อ พ่อติดยามหาอุดค่ะลูก
ไปครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ